ถามไปได้
อืม
สงสัยเห็นมาถ่ายบ่อย
ครับ
ถ้าดัมมี่มาบ่อยดัมมี่ก็สามีเจเล็ก
<laughs> คนดูก็บางทีเขาก็อย่าเล่นไปงั้นนะครับ อืม
น้องฝนอ่าน้องแฟนน้องแชมป์ใส่ถุงใส่ถ้วยลูก บายพี่ฝนลงมาด้วยจ้า ยำปูม้าเจ็ดสิบบาท
ยำปูม้าเจ็ดสิบบาท
อันนี้น้องแฟนน้องแชมป์ จ้า ของพี่เหรอจ้า ได้จ้ะ เกือบเกือบทุ่มนะจ๊ะพี่จ๋า ยำปูม้ากุ้งสดเจ็ดสิบบาท อ๋อ สวัสดีค่ะคุณป้า เจ็ดสิบลูกแล้วอันนี้พี่ฝนนะบอกน้องกันเองเลยนะคะเจ็ดสิบบาท คุณป้าดูก่อนนะคะ ร้านเสื้อผ้าตามปู
ใส่ถ้วย
ปูปลาร้าแข็ง
ฝั่งนี้คือปลาร้าใช่ปะ
จ้าคุณโจ
อ๋อไม่น่ามาอยู่มุมนี้ปลาร้า
จะได้ไม่ต้องวิ่งร้าน คุณป้าขอบพระคุณค่ะคุณป้าคนแรกที่ชม
เขาเรียกคุณพี่ดิเดี๋ยว
ติดตั้งแต่อยู่บ้านแล้วใครผ่านก็มอง
จะได้ใจเอีย <laughs> เนี่ยเพราะว่าต้องเรียกคุณพี่ดิเออใช่จะได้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 เอีย <laughs> ตรุษจีนตรุษจีน
จ้า แฟนหนูเห็นแฟนหนูบอกว่า ถ้าว่างนะเขาบอกหนูว่าถ้าว่างให้หนูไปพบแพทย์บ้าง
ทำไมอะครับเป็นอะไรเหรอฮะ
<laughs> เหมือนหนูไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย
เลยหนาไม่ทำตาม
ไม่เอาน่าไม่เอาแล้วเขาให้ใส่ชุดไหนได้ยังไม่ใส่เลย
ไปนะคะ
ดูลูกลาล่าเลยแม่ติดดอกไม้ ป้าเอาปูหอยแครง
โจระวังเลอะ
ไม่เป็นไรครับ
จะได้รู้ว่ายังมีถ่ายเลยจัดดอกไม้ใหญ่
<laughs> ไม่เราต้องการหลอกให้มาอยู่แล้ววันนี้เราห้าครกน้องต้น
<laughs> พอโพสต์มาหาโคกมาเต็มเลย
ห้าครก บอกลูกเลยว่า วางแผนไว้แล้วโพสเลยลูกว่าห้าครกอ่ะ
แต่พรุ่งนี้หกครกเปล่า
พรุ่งนี้เอาก็เอาดิคุณโจ
เออได้รีบมาจะเที่ยงเลยพรุ่งนี้
ไม่ไหว
แค่ผลมาก็เป็นลมแล้วมั้ง
<laughs> เน่าๆเพิ่มแค่ครกเดียวเป็นไรเป็นเล่าโธ่ไม่หนักเท่าไหร่เรา เดี๋ยวไปทุกให้พรุ่งนี้
วันนี้ยิกเลยเนี่ยลูกค้าทักมาเยอะ
อาไป
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรไปมันทุกให้
ร้านเสื้อผ้าเจ็ดสิบ ยำเลยนะคะ
ยำได้ค่ะ
คุณป้าใส่ถ้วยใส่ถุงเหรอคะ
ใส่ถุงค่ะ
จ้ะ
ครับ
ขาประจำขาประจำ
ทานตั้งแต่หนูยังไม่ดัง
จนทุกวันนี้
ก็ยังไม่ดัง
ก็ยังไม่ดัง
<laughs> ป้า
แต่มาเจอคุณโจหลายครั้ง
อ๋อขอบคุณครับ
ทำไมถึงเจอตลอด
พอดีบ้านผมอยู่แถวนี้ฮะ
มาแล้วคนเยอะป้าเดิน
ป้าโทรมานั่นแหละดี
แม่นาน่าไปไหนคะ
ไว้นานะเดินไปส่งของแป๊บเดียวลูก ลูกจด ลูกฟังแม่ต้องพูดจาให้สุภาพแม่มีกล้องอยู่สองกล้องอยู่ข้างหลัง <laughs> วัยรุ่นไงคุณโจ
ครับ
<laughs> ยิ้มหวานหวาน คุณป้าคะใส่ถ้วยใส่ถุงคะ จ้า เด็กร้านหนูไม่มีใครดื้อ ลูกชื่ออะไรลูก น้องจอยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบินใหม่ขึ้นแล้วค่ะลูก เดี๋ยวบางต้นก่อนเลย กุ้งกระถั่วได้ไหมคะ
เอาค่ะ
ได้ เจ็ดสิบค่ะคุณป้าโชคดีปีใหม่นะคะปีใหม่จีน
ป้าขอให้ เป็นคนรวยแล้วกันเนาะตอนนี้ดังมาก
ขอบพระคุณค่ะ รวยรวยน้ำใจรวยลูกค้า
ลูกชายป้าดูทีไรบอกว่าแม่เขาไม่ขายแม่แล้วแหละ
<laughs> นาเสาไหนอะลูกที่ต้องทำ ขายสิคะขายทุกคน
ดังแล้ว
ไม่ได้ขาดหวานรักทุกคน น้องบิวน้องจอยเหรอลูก น้องจัง พี่บาซิลรับทราบเลยลูกเนี่ยน้องเพิ่งโทรมานี่หกโมงกว่านะยังไม่ถึงเจ็ดสิบลูก น้องเพิ่งที่โทรมานะหกโมงกว่าแป๊บเดียวที่ว่าทำปลาร้ากุ้งแล้วก็ยำกุ้งสุก แป๊บเดียวน้องเพิ่ง คุณป้าโชคดีนะคะ เอา
วันนี้เอา
อ๋อ
พี่ฝนเอาปูต้มใส่ไข่
ได้ลูก ไปสองร้อยเลยแมงดาขั้นต่ำเป็นร้อยสามสิบป่ะ ไหวไหม นะ เดี๋ยวลูกรอแม่แป๊บ โอเคสักครู่นะ
ไม่แห้งนะ
ได้ค่ะลูกเดี๋ยวแม่ล้างครกให้แป๊บ
เรียกหนูเดินมาค่ะ
กุ้ง ไปเลยลูกใส่ถ้วยเหรอคะลูก
ใส่ถุงจะขอ
ใส่ข้าวโพดมะม่วง โอเคลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้เวลาแม่รับทราบโพดม่วงนะสุก น้องจอยอยู่ในมือพี่เล็กแล้วนะคะ
ทะเลเอาสุกนะคะ
ได้ค่ะลูก เดี๋ยวทำสามครก
โอเค
โคตรม่วงม้าสุกในเจ็ดสิบบาท
ครับ
ไม่ว่า
ครับ
ไม่ ได้ไม่ยัง อยู่ที่เราตั้ง
จะไปทำร้าย
บินลูกชื่ออะไรอ่ะลูก โอเคแม่อ่าเดี๋ยวนะกุ้งนางรมเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เล็กดูให้นะลูก เหมือนจะเหมือนจะว่าจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บ
ตอนพายออกโทรทัศน์ก็สีแดงวันนี้ก็แดง
ค่ะ พอดีเป็นวันเที่ยว
อืม
<laughs> ต้องดูอันนี้ให้ลุงเหน่งแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวลูก
หนูเดี๋ยวรู้สิ
ลุงเหน่งนะขอโทษจริงๆนะให้มาแม่ให้หมดตัวเลย นะ มันเหลือแต่แบงค์แบงค์หมื่นนะ กุ้งนางรมโอเค เหมือนเหมือนแกล้งลุงเหน่ง <laughs> โอเค น้องฝน สักครู่นะคะ น้องโจมีแบงค์ร้อยได้สองพัน
ไม่เป็นไรไม่
พกแต่แบงค์พัน
สักประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง
โอ้ไว
จะจะ
ไปจ่ายค่าน้ำพอดีเลย
บอก
น้ำกับพี่ยอดพี่พึ่งบินใบเดียวกัน
ได้ ได้ได้บอกแม่คำเดียวเหรอลูกเดี๋ยวแม่จะจูนเองนะไม่ต้องซีเรียส
จะพูดมาทำไม
ให้ดัมมี่ไปแลกให้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ได้
เอาหอยนาง
หนูได้ไปร้านไหนโชะได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
พอดีแฟนหนูขายของอยู่ตลาดนัด
วันนี้เพื่อนไปตกปลาฮะ
ไม่ไปวันก่อนไปแล้ว
ได้ไหม
ส่วนใหญ่บางทีเขาก็ได้ได้ปลากงปลาเก๋าก็ให้เพื่อนเขา บ้านบางต้นเจ็ดสิบ น้องน้องฝนนี่โทรมาห้าโมงครึ่งลูกอยู่ที่มือแม่เจ็ดสิบ
บิวได้ค่ะบิวสั่ง
ได้ลูกได้ได้ เดี๋ยวนั่นนะน้องบิวอยู่หัวเลย
ได้แบงค์พัน
มีอะไรนะทักเจ๊เล็ก
มีถึงพันเปล่า มีถึงพันเปล่า
เสื้อเจ๊เล็กเลยไม่ปากหวานเจ๊เล็กรักลูกค้าทุกคนไม่งั้นไม่ขนครกมาห้าใบ
เขาแลกสองพันอ่ะ
ไปแล้วนะเจ๊
โชคดีจ้ะ น้องฝนเจ็ดสิบบาทลูก
ไปให้แนวหนาไปให้แนวหนานู่น
เนี่ย หนึ่งหมื่นสองหมื่น สามหมื่นนะลูก
นู่นดัมมี่มีอยู่พันหนึ่ง
ปูม้าแคง โคตรม่วงเลยไหมลูกม้าแคงจ้ะ มาคอยทักเจ๊เล็กไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวนะน้องจอยก็อยู่กับเจ๊เล็กแล้วแป๊บเดียวนะคะ
แป๊บนึงเขากำลังทำให้จะเสร็จแล้ว
อ่า
เดี๋ยวได้ปุ๊บโทรชอบปั๊บเลยขับรถกันมาเลย
แล้วก็ส้มตำหอยแครง เจ๊เล็กสวยไหมคะ
อืม
<laughs> ดำดี
อืม
<laughs> พี่จอยลูกลูกเป็นทะเลทะเลสุกนะลูกนะ ม่วงโพดไหลบัวเจ๊เล็กไม่มี ได้ม่วงโพดไปนะลูกนะ ของลูกเผ็ดพอดีพอดีเหรอลูก แล้วน้องบิวก็เผ็ดพอดีเหรอลูก พี่เพิ่งแป๊บเดียวนะคะไม่ลืมใครหรอก ความจำยังดีอยู่ค่ะ
น้องวิวเท่าไหร่คะ
ของบิวหนึ่งสี่ศูนย์ลูกของสดเจ๊เล็กหนึ่งอย่างเจ็ดสิบสองอย่างก็เจ็ดสิบ ลูกค้าถูกใจอะไรจดไว้นะจ๊ะ พอจดไว้แล้วลูกพบกันนานนิดหนึ่งนะทุ่มจะทุ่มหนึ่งเกือบเกือบทุ่มมาลูก จ๋า พี่ก้างมาเลยมาเลย น้องก้างมาต่อน้องจอยแป๊บเดียวยืนคอยนี่แหละไม่ต้องไปถึงพอดี น้องบิวหนึ่งสี่ศูนย์นะคะลูก น้องจอยลงครกแล้วโคตรม่วงอ่ะเหลือแต่ทะเลใส่ให้ลูกนะ ดูกันนะคะ ถ้าสั่งแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งเราพบกันนะคะ น้องบิวเอาอะไรก็บอกน้องได้ขอบคุณนะคะ
โยนทิ้งอ่ะเบื่อแล้ว
เจ๊เล็กเนี่ยขายแบบแบ่งปันกัน นี่เจ๊เล็กก็อดทนเตรียมของทำนะลูกเนี่ย ขายไม่ช้าทั้งหมดอ่ะ ค้าขายให้ลูกค้าเยอะๆ ดูน่ากินน่าซื้อน่าหา สิบพอดีพอดีน้องจอย ลูกใส่ถ้วยใส่ถุงลูก จ้ะ ทะเลสุก แม่ค้าก็น่าอร่อยแล้วจ้า แม่ค้าวันนี้น่ากลัว นาดูแลพี่จอยหนึ่งร้อยลูก เนี่ยทะเลสุกร้อยเดียว ไปลูกน้องจอยขอบคุณค่ะ พี่กั้ง พี่เค้ก พี่บาซิล พี่น้ำ พี่พึ่ง พี่เก๋ พี่เก๋นี่พี่เก๋ค่ะประจำมะ จ้ะ อันนี้หกโมงครึ่งเนี่ยตั้งไว้ก่อนแป๊บ
<laughs>
ปลาเงี้ยนเนี่ย
เป็นไงบ้าง
มีเห็นไหมมีขยับหลัง อุ้ยกระเด็น
ปลาเงี้ยน
ปลาเงี้ยน ปลาเงี้ยนเหมือนกัน
ทำไมมันถึงเงี้ยนอ่ะ
มันมีอารมณ์
<laughs> เอาถ้างั้นเราบอกว่าปลามีอารมณ์ก็ได้
ปลามีอารมณ์
เออไม่ต้องบอกปลาเงี้ยน
ก็ดีเนาะ
ครับ <coughs> เปลี่ยนชื่อเมนูไปเลย
บ้านพี่กั้ง กุ้งสดโพดม่วงเผ็ดน้อย
บอกปลาเงี้ยนพวกก็ว่าอีกเขาบอกว่าปลาเงี้ยน
รู้คุณโจอยากจะสุภาพ
<laughs>
แต่ว่าแฟนคลับก็อยากให้คุณโจหยาบ
เออ <laughs> ให้เรียกปลาเงี้ยน
นะ กุ้งสดนะจ๊ะไม่ใช่กุ้งสุก ใส่ถ้วยใส่ถุงอะจ๊ะบ้านพี่กั้ง จ้ะ
สามครก
กุ้งสดปะ
อืม เดี๋ยวหมดจากนี้ก็พอดีแหละของผมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหมดจากนี้ก็ของผมพอดีแหละ ที่ว่าง
นาพี่กั้งให้ตังค์แล้วลูก มะม่วงข้าวโพดกุ้งสดเผ็ดน้อย ไปพี่กังขอบคุณนะคะ ให้ตังค์แล้วลูก กลับมาบราซิลน้องเคส ประมาณหนึ่งชั่วโมงเราพบกันค่ะ ค่ะ
ถึงเหรอ
จ้า ถ้ารอไม่ไหวจริงๆ มารอบมืดเดี๋ยวปิดรับออเดอร์ยุ่งอีก
ปลาเงี้ยนอีกแล้วใช่ไหม
หนูบอกให้
ยำปลาเงี้ยน
เหมือนแกล้ง เพราะว่าไม่ได้ตำถั่วปั่นถั่วมา
อ่า
คุณโจต้องเข้าใจนะ ยิ่งสายคนยิ่งเยอะ
<laughs>
พอมารอลูกค้าไม่ใครมาหรอก
ใช่
เรื่องจริง
ยำปลาเงี้ยน
เดี๋ยวจะพี่พึ่งเร็วๆนี้ละ
อันนี้ใช่ของผมป่ะไม่ใช่
อย่างคุณโจจะเอาเลยป่ะล่ะ
เอา
เอาเลยเดี๋ยวทำให้แป๊บ
ครับ
เดี๋ยวเจ้านี้ก่อน
ปลาเงี้ยนสองถุงแล้วก็ยำรวม
ทะเลสด
อ่าครับ
จัดๆเลย
ครับ
ถุง นา บราซิลนะปลาเงี้ยเจ็ดสิบบาทลูกของน้องเค้กหนึ่งร้อย นาบ้านน้องเค้กใส่ถ้วยใส่ถุงอะลูก จ้า ตกลงพี่เค้กใส่ถ้วยนะลูกนะ จ้ะ สักครู่นะคะ ลูกค้าไม่เห็นแล้วหนูยังมีแอบอยู่ข้างล่างอีกเพียบถึงได้นัดเวลาไปประมาณนั้นน่ะปลาซิวลูกใส่ถุงใส่ถ้วย แต่ว่าถ้าถึงแล้วเดี๋ยวรีบดูแลให้เลยนะคะ บายน้องบาซิลเจ็ดสิบบาท
วาง
อะไรอ่ะ
วางวางนี่
แมงดาตัวละสามร้อยห้าสิบครึ่งตัวร้อยแปดสิบครึ่งตัวร้อยสามสิบ
อ๋อ ต่อถ้วยจอช้อน
แต่ถ้าตอนนี้ต้องรอหน่อยนะคะพี่
อ้าวเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ลุงเขา
อันนู้นเจ็ดสิบอันนี้ร้อยหนึ่ง
อยากดูมึงอีกเสื้อ
นะคะตอนนี้คิวเยอะมากเลยอ่ะ นี่แล้วมีนี่แล้วมันหน้าตู้อีกเป็นแถบ
นั่นแหละต้องประมาณเวลาที่นัดไว้ค่ะ ยำปลาเงี้ยนอันนี้ร้อยหนึ่ง
ยำปลาเงี้ยน ยำปลาเงี้ยน
ลูกค้าประจำด้วยแต่คิวเยอะมากเลย
โอเค
ประจำมาลูกค้ายิ่งต้องรู้ต้องโทรมา <laughs> เกรงใจ
ใช่
บายลูก น้อยนาบราซิลเจ็ดสิบน้องเค้กร้อยนะเอาน้ำบัตรหนูไป หนูนะเอาใจเลยลูกค้า ม่วงโคตรนะสุก